ที่เขาบันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นใน Crystal Bible หรือว่าในตำรา Crystal Healing หลายๆชนิดเนี่ยเน้นอย่างเดียวคือเรื่องของโฟกัสเรื่องของการมุ่งเน้นไปสิ่งที่เรา มุ่งมั่นไว้ตั้งเป้าหมายไว้ Fluorite เนี่ยจะเป็นหินที่เพิ่มสมาธิความจำทำให้เราปล่อยวางได้ทำให้เราคลายเครียดได้ลดความวิตกกังวลลงได้ทีนี้พลังงานของเขาที่จะมาส่งผลกับคลื่นพลังงานในร่างกายเราเราก็จะต้องไปดูในเรื่องของจักระถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของจักระเราก็จะใช้เขาได้อย่างถูกต้องเพราะว่าถ้าเป็น Fluorite สีเขียวอย่างตัวอย่างอยู่ด้านหลังอาจารย์นะคะชิ้นนี้ที่อยู่ในตู้โชว์นี้ค่ะเป็น Fluorite สีเขียวเรียกว่า Green Fluorite จะให้ในเรื่องของสติปัญญาความสงบร่มเย็น โฟกัสการตัดสินใจและช่วยให้สบายใจช่วยให้มีความสุขช่วยให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างได้ส่วนถ้าเป็น Fluorite สีม่วงก็จะเน้นในเรื่องของสมาธิเหมือนกันแต่ก็เป็นสมาธิที่เกี่ยวกับ Third Eye เกี่ยวกับตำแหน่งตาที่3ทำให้เราสงบแล้วก็นิ่งแล้วก็เข้าสมาธิได้ง่ายขึ้นส่วน Fluorite สีเขียวเนี่ยจะเป็นสมาธิเหมือนกับทำให้เราเข้าใจแล้วก็คิดหาทางออกได้ต่อยอดได้และสามารถที่จะเหนี่ยวนำความรู้องค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยออกมาใช้ได้เขาก็จะนิยมให้เด็กพก Fluorite ไปโรงเรียนหรือเอาหิน Fluorite เนี่ยไปวางบนโต๊ะทำการบ้านบนโต๊ะเรียนหนังสือหรือว่าเราสามารถที่จะวางบนโต๊ะทำงานก็ได้วางไว้ใกล้ๆกับคอมพิวเตอร์ก็ได้อันนั้นก็เป็นข้อมูลที่มาจาก Crystal Healing หลายๆเล่มก็เขียนลักษณะใกล้เคียงกันคล้ายๆกันอาจารย์ก็ดึงมาในส่วนที่เป็นประโยชน์กับเราแล้วก็น่าสนใจอย่างเช่นในเรื่องโฟกัสทำให้เกิดสมาธิทำให้เราเนี่ยเข้าใจปล่อยวางได้ดึงองค์ความรู้ของเราออกมาใช้ได้ทำให้เราหาทางออกอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้น